นี่ตอนนี้มาอีกหนึ่งต้นนะครับ นี่คือ พระเอกนะครับของ ทุเรียนศรีสะเกษของคนไทยก็ว่าได้ นี่คือหมอนทองนะครับ พวกเราจะรู้จักกันนะครับ นี่หมอนทองที่ศรีสะเกษเริ่มออกแล้วนะครับ ดกมากเลย นะครับ ถ้าสนใจนะครับ อยากทานทุเรียนภูเขาไฟก็ทักเข้ามานะครับ ใครที่ยังไม่เคยเคยทานแล้วก็ช่วยแชร์ช่วยสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ ช่วยแชร์ช่วยกดกระดิ่งนะครับ เดี๋ยวจะเอา ทุเรียนสายพันธุ์ต่างๆ มาให้ชมนะครับ เมื่อกี้แนะนำไปแล้วนะครับ กบสุวรรณนะครับ ตัวนี้หมอนทองอันนี้ basic basic นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทุเรียนแปลกๆนะครับ ที่เราก็ยังไม่เคย บางคนยังไม่เคยทานรวมถึงผมด้วยนะครับ หลายสายพันธุ์มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลงลับแลหลินนะครับ กบสุวรรณนะครับ จันสาม นะครับ ยังมี อะไรกบเหี่ยวอูเยอะครับ ประมาณเจ็ดแปดสายพันธุ์นะครับ
กบกระเจียว
อยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ ศูนย์รวม พันธุ์อร่อยอร่อยนะครับ เข้ามาปลูกที่นี่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปนะครับ ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ